นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่ส่วนสืบสวนปราบปรามสองกองสืบสวนและปราบปรามกรมศุลกากรเข้าจับกุมเรือ ซี ที ดี ดี ห้าห้าห้า ซึ่งเป็นเรือประมงดัดแปลงลักลอบขนบุหรี่เถื่อนมาเต็มลำเรือจำนวน หนึ่งพันสี่สิบ ลังกว่า สิบ ล้านมวน มูลค่ากว่า สี่สิบสอง ล้านบาท โดยจับกุมได้ขณะนำเรือศุลกากร แปดศูนย์ห้า ออกลาดตระเวนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดปัตตานี และพบเรือลำนี้แล่นอยู่ห่างจากหัวแหลมปัตตานีไปทางทิศตะวันออก ห้าสิบสี่ ไมล์ทะเลห่างจากฝั่งตากใบไปทางทิศเหนือ หกสิบสี่ ไมล์ทะเล และมีลักษณะต้องสงสัยจึงติดตามเพื่อดูพฤติกรรมอยู่ห่างๆ จนเรือลำนี้สังเกตเห็นเรือตรวจการของเจ้าหน้าที่จึงเร่งเครื่องเพื่อหลบหนี แต่เจ้าหน้าที่ก็สามารถติดตามจับกุมได้ พร้อมลูกเรือสี่คนประกอบด้วยนายดลโรสินิหลำผู้ควบคุมเรือนายสุนทรทองแผ่น นายกอเซมใบโดยและนายอับดุลเลาะสัญญาวอ ต่อมานายกฤษดาจีนะวิจารณะอธิบดีกรมศุลกากรได้ลงพื้นที่และตรวจสอบพร้อมแถลงข่าวการจับกุมบุหรี่เถื่อนล็อตนี้ซึ่งเป็นบุหรี่ต่างประเทศ ลักลอบหนีศุลกากรเข้ามาในราชอาณาจักร โดยระบุว่าเป็นการจับกุมบุหรี่ต่างประเทศลักลอบหนีศุลกากรและขนมากับเรือเป็นจำนวนมากและล็อตใหญ่ที่สุดในรอบปีนี้ จากการสอบสวนพบว่าต้นทางมาจากประเทศเวียดนาม ส่วนปลายทางยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ และเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมได้ทันก่อนที่จะออกนอกเขตพื้นที่รับผิดชอบ และถูกส่งไปยังปลายทาง ซึ่งทางกรมศุลกากรยังคงมีมาตรการกวาดล้าง และจับกุมสินค้าที่เป็นสินค้าบาปทั้งบุหรี่ต่างประเทศและน้ำมันเถื่อนเพื่อไม่ให้กระทบกับเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศ และนี่ก็คือภาพการจับกุมบุหรี่เถื่อนล็อตใหญ่สุดในรอบปีนี้ และขณะอธิบดีกรมศุลกากรลงพื้นที่ตรวจสอบและแถลงข่าวเรื่องนี้
ว่า ก็จะส่งหนังสือมาให้
ถ่ายรูปไหม เปิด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 น็อตน็อตน็อตเปิดข้างๆถ่ายรูปไปเลย
ก็รอเอกสารเลยที่ว่ามาที่ที่ที่ก่อน แต่ว่า
เล่มทะเบียนทะเบียนเรือก็ไม่มี
มาอยู่ที่ก็คุยคุยกับนายกดีกว่าคุยเจ้าของเรือดีกว่า
เรือนี่เรือไทยเหรอ ไทยอ้าว
ทะเบียนเรือต้องไม่ต้องติดกับเรือ
เอกสารมัน
พาสปอร์ตก็ติดกับคน
มัน เราก็เพิ่งมาที่เที่ยวแรกเลยก็ว่าเอาไปก่อน
ก็เจ้าที่ถามจะเอาไหนตอบเขาอ่ะ
ว่าเดี๋ยวส่งส่งเอกสารมาให้
ส่งมาทีหลังไม่ได้หรอกเขา
ว่าส่งเอกสารมาให้ เฮ้ยคอยรับคอยรับท่าน
เยอะไม่ได้ครับ สภาพการซุกซ่อน
ให้ดูภาพนี้
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเชิญเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ครับจะได้มีภาพ
มาโดยตลอดนะครับในเรื่องของสินค้าผิดกฎหมายโดยเฉพาะ สินค้าที่เป็นสินค้าบาปนะครับเหล้าบุหรี่อันนี้เราเข้มงวดอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องน้ำมันด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเข้มงวดมาตลอด เข้าใจว่าล็อตนี้ก็จะเป็นล็อตที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เรา จับมานะครับอันนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ลาดตระเวนปกตินะครับแล้วก็ไปเจอนะครับก็ถือว่าโชคดีครับเพราะว่ายังไม่ออกจาก เขตของเราที่เราสามารถดำเนินการได้นะครับ ก็ ผมก็คิดว่าการดำเนินการของกรมศุลกากรในครั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์ก่อต่อชาวไร่ยาสูบนะครับของของประเทศเรานะครับรวมทั้ง การยาสูบของเราเองด้วยนะครับ
มีมาตรการเน้นย้ำอะไรกับทางเจ้าหน้าที่
มาตรการเร่งรัดตอนนี้เราก็เร่งรัดอยู่แล้วนะครับโดยมาโดยตลอดเข้มงวดมาโดยตลอดแต่ช่วงนี้การทำงานอาจจะ ไม่ค่อยสะดวกบ้างในอยู่ในระหว่างโรคโควิด สิบเก้า นี่นะครับก็แต่ยังไงก็ตามกรมศุลกากรของเราก็เข้มงวดมาโดยตลอดครับ
ท่านครับทราบไหมครับว่า รถนี้มาจากไหนไปไหนปลายทางต้นทางอะไรยังไง
อันนี้เข้าใจว่ามาจากทางเวียดนามใช่ไหมครับ
อยู่ระหว่าง อ้าวสินค้า
สินค้าเนี่ยสินค้าสินค้าแหล่งกำเนิดจากเวียดนามแต่มาจากทางไหนตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะครับ
หาแหล่งกำเนิดจากเวียดนาม
ปลายทาง
ปลายทางตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่ครับ
ทั้งหมดมูลค่าเท่าไหร่
มูลค่าถ้ารวมทั้งหมดก็สี่สิบ
สองล้าน
สี่สิบสองล้านครับสี่สิบสองล้าน
อันนี้ถือเป็นล็อตใหญ่ในรอบปีไหมครับ
เป็นล็อตใหญ่ในรอบปีครับสำหรับบุหรี่นะครับ สำหรับบุหรี่ครับ